ตัดเสียงรบกวนโคตรเงียบ จะอยู่ในห้างฝนตกหรือยืนข้างถนน ราคาหลักพัน up ยังหาไม่ค่อยได้เลยนะ มาฟังเสียงไมค์หูฟัง Soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี ตัวฮิตกันครับ
อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี นะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องเงียบๆ เสียงจะประมาณนี้เลย ถ้าหยิบหูฟังข้างหนึ่งมาไว้ที่ปากเนี่ย เสียงจะประมาณนี้เลยนะครับ
อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี นะครับ ตอนนี้จำลองเสียงอยู่ในห้าง เสียงจะประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี นะครับ ตอนนี้จำลองเสียงฝนตก เสียงจะประมาณนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จากหูฟัง อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี นะครับ ตอนนี้จำลองเสียงอยู่ข้างถนน เสียงจะประมาณนี้เลยครับ
สิ่งที่ซันจิชอบมากจากรุ่นนี้คือมันตัดเสียงรบกวนโคตรเงียบอะจะอยู่ในห้างฝนตกหรือยืนข้างถนนเนี่ยโหมันแทบจะตัดแบบเงียบกริบเลยนะ ราคาหลักพัน up ยังหาไม่ค่อยได้เลยนะที่ตัดเสียงเงียบขนาดเนี้ยถ้าเพื่อนๆได้ยินนะเสียงมันจะแบบดังชัดแน่นมาก แต่อาจจะติดอยู่ข้อนึงก็คือเสียงมันไม่ค่อยใสเคลียร์ครับ มันจะออกไปทางขุ่นๆหน่อยๆนะ แล้วซันจิลองหยิบข้างนึงมาใกล้ปากดูแล้วครับ กลายเป็นว่าเสียงห่วยกว่าเดิม
ถ้าเราหยิบหูฟังข้างหนึ่งมาไว้ใกล้ปากเสียงจะประมาณนี้เลยนะครับ
มันน่าจะเป็นเพราะว่าเขามีเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เขาบอกเนาะที่แบบช่วยตัดเสียงรบกวนอะไร พอมันหยิบออกมามันอาจจะรวนๆนิดนึง ก็ไม่ค่อยแนะนำให้หยิบออกมาครับ ใส่ธรรมดาดีกว่า สรุปไมค์รุ่นนี้ดีเกินราคาแน่นอน ใครไปคุยโทรศัพท์ครับ สบายจัดไป